ริกริต เนโครแมนเซอร์แห่ง 13 วีรชน ริกริตเป็นหนึ่งใน 13 วีรชน ผู้ร่วมต่อสู้กับฝูงเทพปีศาจเมื่อกว่า 200 ปีก่อนครับ เธอคือจอมเวทผู้ทรงพลังระดับอดามันไทและเคยเป็นสมาชิกของทีมกุหลาบคามในฐานะผู้ร่ายเวทสนับสนุน หลังสงครามสิ้นสุด เธอใช้ชีวิตอย่างสันโดษเพื่อฝึกฝนเวทมนต์จนสามารถยืดอายุขัยให้ยาวนานเหนือมนุษย์ทั่วไป และได้รับการขนานนามว่าเป็นเนโครแมนเซอร์ผู้เชี่ยวชาญการควบคุม undead ในอดีตริกริตเป็นผู้ค้นพบและเอาชนะ Evil Eye ก่อนจะมอบตำแหน่งของตัวเองในทีมกุหลาบคามให้แก่ Evil Eye แล้วจึงหายตัวไป เธอเคยสู้กับเบรนจนจบลงด้วยการบาดเจ็บทั้งคู่ แต่ Evil Eye ยืนยันในภายหลังว่าริกริตคือผู้ชนะ นอกจากนี้ฟูเดอร์ยังเคยยกย่องริกริตว่าเป็นหนึ่งในผู้ทรงพลังที่สุดแห่ง 13 วีรชน และเป็นคู่แข่งที่เขาอยากจะก้าวข้ามให้ได้ พลังของริกริตอยู่ในระดับที่สามารถใช้เวทมนต์ระดับ 5 ได้ และเป็นหนึ่งในมนุษย์ไม่กี่คนที่สามารถต่อกรกับ Evil Eye ได้ อาวุธของเธอคือดาบประณีตหนึ่งเล่ม และแหวนซึ่งเป็นของขวัญจากแพลตตินั่มดราก้อนลอร์ดแหวนนี้ต่อมาถูกส่งต่อไปยังกาเซฟ และท้ายที่สุดก็ไปอยู่กับไคลม์ในภายหลัง แม้เวลาจะผ่านมากว่า 2 ศตวรรษ ชื่อของริกริตก็ยังคงเป็นตำนาน ผู้หญิงที่ยืนอยู่บนเส้นแบ่งระหว่างความเป็นมนุษย์และความเป็นอมตะ ผู้ซึ่งเคยเป็นทั้งวีรสตรี จอมเวท และสหายของมังกรแห่งอดีตกาลนั่นเองครับ